สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาต่อในคลิปที่3นะครับสำหรับวิทยาศาสตร์กายภาพบทที่3นะครับสำหรับบทอาหารนี้สำหรับคลิปนี้นะครับจะมากับทรงผมใหม่ เพิ่งไปตัดมาเมื่อกี้เลย นอกจากทรงผมใหม่ก็มีพายุอะไรนะ โนอึมโนอึมเนาะซึ่งตอนนี้เด็กๆอาจจะได้ยินเสียงฝนตกเนาะแต่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการเรียนรู้เดี๋ยวเรามาเริ่ม ไม่ใช่มาเริ่มเดี๋ยวเรามาต่อในหัวข้อโปรตีนเนาะสำหรับโปรตีนจะเป็นสารอาหารในกลุ่มที่3เนาะ ทีนี้โปรตีนนะครับเป็นคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษเลยทีนี้ลักษณะของโปรตีนมีลักษณะอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเขาบอกว่าสารที่เป็นโปรตีนจัดเป็นสารอินทรีย์โมเลกุลใหญ่ พอเจอคำว่าสารอินทรีย์ลูกจำได้ไหม สารประกอบอินทรีย์เป็นสารประกอบที่มีธาตุอะไรเป็นองค์ประกอบหลักนะ คาร์บอนถูกไหมลูกนอกจากนั้นยังมีธาตุอื่นๆปนมาบ้างเช่นไฮโดรเจนออกซิเจนและไนโตรเจนโอเคทีนี้เขาบอกว่าในโมเลกุลของโปรตีนเนี่ยเขาบอกว่ามันมีโครงสร้างที่ซับซ้อนโอเคแล้วก็เป็นองค์ประกอบสำคัญในสิ่งมีชีวิตทีนี้ keyword สำคัญของสารอาหารประเภทโปรตีนอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าโปรตีนเป็นสารโมเลกุลใหญ่ที่เกิดจากหน่วยย่อยที่เรียกว่า กรดอะมิโนโลก โอเคไหมกรดอะมิโนเนี่ยเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนแล้วกรดอะมิโนเหล่านี้มาต่อกันเป็นสารโมเลกุลใหญ่ได้ด้วยพันธะที่มีชื่อว่าพันธะ เพปไทด์ โอเคไหมอันนี้คือ keyword สำคัญของสารอาหารโปรตีนอ่ะทบทวนอีกทีโปรตีนเป็นสารอินทรีย์โมเลกุลใหญ่ลูกเป็นสารอินทรีย์โมเลกุลใหญ่เนาะดังนั้นองค์ประกอบหลักก็คือคาร์บอนถูกไหม อ่ะทีนี้เขาบอกว่า โครงสร้างของโปรตีนมีความซับซ้อนและ keyword ที่สำคัญที่เด็กๆต้องจำให้ได้ก็คือหน่วยย่อยของโปรตีนก็คือกรดอะมิโนหลายๆตัวมาต่อกันกรดอะมิโนเหล่านี้ต่อกันด้วยพันธะเพปไทด์โอเคเนาะทีนี้ถ้าเป็นสารอาหารที่ให้โปรตีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นตระกูลที่เป็นเนื้อสัตว์เนาะ เนื้อหมูเนื้อไก่มีกุ้งตรงนี้มีปลา มีไข่ อันนี้น่าจะเป็นเนยเนาะอันนี้เป็นเนยแล้วก็กลุ่มที่เป็นพืชหรือธัญพืชเช่นถั่ว ตระกูลถั่วต่างๆเนาะ งาโอเคไหมแล้วก็ไอ้ลูกเขียวๆนี้ก็คืออะโวคาโดเนาะ ก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไร ต่อไปลูกต่อไป เด็กๆมาดูลักษณะของพันธะเพปไทด์ลูก เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าพันธะเพปไทด์เป็นพันธะโคเวเลนต์ที่ยึดกรดอะมิโนแต่ละตัวให้กลายเป็น โมเลกุลที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็กลายเป็นโปรตีนเนาะ ทีนี้เด็กๆมาดูลักษณะของกรดอะมิโน กรดอะมิโนบนโลกนี้มีหลายชนิดมากๆ ดังนั้นเด็กๆไม่สามารถจำชนิดของกรดอะมิโนได้ทั้งหมดถูกไหม แต่เด็กๆมาดูลักษณะพิเศษของกรดอะมิโนแต่ละชนิดกัน ถ้าเด็กๆดูตรงนี้ลูก เด็กๆดูครูก่อนนะ กรดอะมิโนแต่ละตัว มันจะมีความเป็นกรดและเบสอยู่ในโมเลกุลเดียว เด็กๆจำการพิจารณาความเป็นกรดและเบสในสารอินทรีย์ได้ไหมลูก ถ้าเด็กๆมาดูตรงนี้ นี่ตรงขวามือ เด็กๆดูตรงขวามือให้ครูนิดนึงเนาะ สารอินทรีย์ใดๆ สารอินทรีย์ใดๆ ถ้าเด็กๆโฟกัสแล้วมันมีหมู่นี้ COOH โอเคไหม สารอินทรีย์นั้นจะแสดงสมบัติเป็นอะไรลูก เป็นกรด ทีนี้ หมู่ COOH เป็นยังไง COOH ถ้าเด็กๆเจอในสารอินทรีย์จะเขียนได้หลายแบบ แบบที่1ก็คือแบบนี้ โอเคไหม หรือเขียนอีกแบบหนึ่ง อาจจะเป็น C พันธะคู่ O แล้วก็ O H แบบนี้ก็สามารถเห็นได้ โอเคไหม หรืออีกแบบหนึ่ง C O ห้อย2 H ซึ่งคุณครูถามว่าทั้ง3แบบเหมือนกันไหมลูก ทั้ง3แบบเหมือนกัน เป็นหมู่ฟังก์ชันที่แสดงความเป็นกรดเหมือนกัน แล้วมันมีชื่อด้วยนะว่าหมู่ฟังก์ชันนี้มีชื่อว่าอะไร หมู่ฟังก์ชันนี้มีชื่อว่า คาร์ บอก ซิล โอเค เด็กๆจำนะ อันนี้เป็นหนึ่งในจุดประสงค์นะ เด็กๆเห็นจุดประสงค์ไหม เขาบอกว่าเด็กๆต้องระบุว่าสารอินทรีย์มีสมบัติเป็นกรดเป็นเบสจากสูตรโครงสร้างให้ได้ ดังนั้นเด็กๆต้องรู้ก่อนว่าสารอินทรีย์ใดจะเป็นกรดต้องมีหมู่ COOH ที่มีชื่อว่าคาร์บอกซิล โอเคเนาะ โอเค ทีนี้ถ้าเราจะมาดูว่าสารอินทรีย์มีความเป็นเบส เราจะดูที่หมู่ฟังก์ชันนี้ลูก NH2 โอเคไหม หมู่ที่เป็น NH2 ถ้ามันไปปรากฏในสารอินทรีย์ใด สารอินทรีย์นั้นจะแสดงความเป็นเบส โอเคไหม NH2 เขียนได้แบบเดียว โอเคเนาะ ทีนี้หมู่นี้มีชื่อว่าหมู่อะไรลูก หมู่ อะ มิ โน หมู่อะมิโน โอเคนะ โอเค ทีนี้ย้อนกลับมาดูที่กรดอะมิโนของเรา คุณครูถามว่ากรดอะมิโนของเราแต่ละตัวแสดงสมบัติเป็นกรด หรือเป็นเบสหรือเป็นได้ทั้งกรดและเบสหรือ เป็นกลาง มี4ตัวเลือก มี4 choice นะ ทบทวนใหม่นะ คุณครูถามว่ากรดอะมิโนตัวนี้เอาโฟกัสตัวที่1นี่นะ เป็นกรด อย่างเดียว choice ข้อ2เป็นเบสอย่างเดียว choice ข้อ3เป็นได้ทั้งกรดและเบสหรือ choice ข้อ4เป็นกลาง ตอบได้ยังครูเฉลยเลยนะกรดอะมิโนตัวนี้ลูกเป็นได้ทั้งกรดและเบสเป็นกรดก็ได้เป็นเบสก็ได้อยู่ในโครงสร้างเดียวกันทีนี้ครูรู้ได้ไงว่ามันเป็นได้ทั้งกรดและเบส นี่หมู่นี้ เห็นไหมลูกหมู่นี้เรียกว่าหมู่อะไรนะ หมู่คาร์บอกซิลหมู่คาร์บอกซิลแสดงความเป็นกรด แล้วก็มีหมู่อันนี้เรียกว่าอะไรนะ หมู่อะไร หมู่ อะ มิ โน ดังนั้นกรดอะมิโนแสดงคุณสมบัติเป็นได้ทั้งกรดและเบสถ้าเด็กๆดูที่ชื่อมันเนาะเนี่ยมันเป็นกรด มันต้องแสดงคุณสมบัติเป็นกรดแล้วมันก็มีความเป็นอะมิโนซึ่งความเป็นอะมิโนก็คือ ความเป็นเบสดังนั้นกรดอะมิโนแต่ละตัวมีสมบัติเป็นได้ทั้งกรดและเบส โอเคไหม แบบทดสอบนะคุณครูจะยกตัวอย่างเช่น EX สารตัวนี้เป็นกรดหรือเบสลูก สารตัวนี้ตัวที่1สารตัวที่1เป็นกรดหรือเบส เป็นเบส ถูกไหมเพราะมีหมู่ฟังก์ชันที่แสดงความเป็นเบสคือ NH2 หรือ หมู่ชื่อหมู่ฟังก์ชันก็คืออะมิโนดังนั้นสารตัวที่1เป็นเบสเนาะสารตัวที่2ลูกถ้าครูเขียนแบบนี้ CH3 อันนี้เป็นอะไร อันนี้เด็กๆต้องตอบว่าเป็นกรด สารตัวที่2เป็นกรดโอเคไหมต่อไปสารตัวที่3ตัวนี้ สารตัวที่3เป็นกรดหรือเป็นเบส หรือเป็นกลางหรือเป็นได้ทั้งกรดและเบสลูกสารตัวที่3 ได้ไหม มีหมู่ฟังก์ชันที่แสดงความเป็นกรดไหม มี COOH ไหม มี COOH ไหม ไม่มี มี NH2 ที่แสดงความเป็นเบสไหม ก็ไม่มี ดังนั้นสารตัวนี้ลูก เราจะตอบว่ามันเป็น อะไรดี เป็นกลางลูก โอเคนะ เด็กๆนึกออกไหม สารตัวที่3เป็นกลาง เพราะไม่มีหมู่ฟังก์ชันที่แสดงความเป็นกรด แล้วก็ไม่มีหมู่ฟังก์ชันที่แสดงความเป็นเบส ให้เด็กตอบว่ามันเป็นกลาง โอเค ไม่งง โอเคเนาะ อย่างกรดอะมิโนของเราเนี่ย ถึงจะตอบว่าเป็นได้ทั้งกรด เป็นได้ทั้งกรดและเบส เป็นได้ทั้ง กรด และ เบส อ่ะ โอเค เสียเวลากับตรงนี้นานแล้ว คุณครูขอผ่านเนาะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆดูนะ กรดอะมิโนแต่ละตัวมารวมกันเป็นโปรตีนถูกไหมลูก อ่ะฟัง ทีนี้พันธะที่เชื่อมกรดอะมิโนแต่ละตัวให้ยึดติดกันได้ เราเรียกว่าพันธะ อะไรลูก คุณครูขอลบตรงนี้เนาะ เราเรียกว่าพันธะ เพปไทด์ อ่ะ สำหรับในรายวิชานี้เด็กๆไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ เดี๋ยวหนูได้เรียนลึกๆอีกทีตอนอยู่ม.6 เทอม1อ่ะ แต่ให้เด็กๆจำชื่อให้ได้ว่า ชื่อพันธะที่เชื่อมกรดอะมิโนแต่ละตัว ชื่อว่าพันธะเพปไทด์อ่ะ ทีนี้ถ้ากรดอะมิโน2ตัวมาเชื่อมติดกันเนาะ มันจะมีตำแหน่งของพันธะเพปไทด์1ตำแหน่ง โอเคไหม ถ้ามีกรดอะมิโน3ตัว กรดอะมิโน3ตัว ถ้าอยากให้3ตัวนี้มายึดติดกัน ก็ต้องมีตำแหน่งของพันธะเพปไทด์กี่ตำแหน่ง 1 ตรงนี้ แล้วก็2 ตรงนี้ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้ทุกๆครั้งที่มี พันธะเพปไทด์เกิดขึ้น1ตำแหน่งลูก จะมีน้ำหลุดออกมา1ตำแหน่งด้วย โอเคไหม ทันไหมทันไหม ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีกรดอะมิโน 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว ถ้ามันจะมาเชื่อมติดกันลูก มันจะมีตำแหน่งของ พันธะเพปไทด์กี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งที่ครูดอกจัน เห็นไหม ดังนั้นมันจะมีน้ำหลุดออกมากี่ตัว 2 ตัว เด็กๆนึกออกไหมจ๊ะ โอเค ทีนี้เด็กๆจะได้สูตรทั่วไปของการเกิดโปรตีน ซึ่งโปรตีนมีหน่วยย่อยเป็นกรดอะมิโนใช่ไหมลูก เด็กๆจะมีสูตรทั่วไปก็คืออันนี้ ทีนี้ คำว่ากรดอะมิโน N ตัวคืออะไร หมายความว่าถ้ามีกรดอะมิโน 100ตัว สมมติครูเขียนเป็นกรดอะมิโน100ตัว กรดอะมิโน คุณครูให้กรดอะมิโนมีทั้งหมด 100 ตัว 100 ตัว ดังนั้นกรดอะมิโน 100 ตัวจะเชื่อมติดกันด้วยพันธะเพปไทด์กี่ตำแหน่ง 99 ตำแหน่งถูกไหม ดังนั้น เวลากรดอะมิโน 100 ตัวมาเชื่อมติดกัน หนูจะได้โปรตีน 1 โมเลกุล ถูกไหม บวกกับน้ำ บวกกับน้ำกี่ตัว น้ำจะเท่ากับจำนวนพันธะเพปไทด์ถูกไหม ดังนั้นถ้ากรดอะมิโน 100 ตัวจะมี 99 พันธะเพปไทด์ ดังนั้นก็จะมี 99 น้ำ เด็กๆ นึกภาพออกไหม นึกภาพออกไหม 99 ก็มาจาก n ลบ 1 n ก็คือจำนวนกรดอะมิโน ไม่งง งงปะ อันนี้เป็นวิชาเพิ่มเติมในรายวิชาชีวะเนาะ ดังนั้นครูจะไม่ลงรายละเอียดมาก เพราะข้อสอบโอเน็ตไม่น่าจะถึงขนาดนี้ โอเค ครูพูดให้ฟังคร่าวๆเนาะ ต่อไปเลยดีกว่า ทีนี้มาดูลักษณะของ ชื่อ ของ กรดอะมิโนที่มันมายึดติดกันด้วยพันธะเพปไทด์เนาะ ทีนี้หนูดูคุณนะ ถ้ากรดอะมิโน 2 ตัวลูก ถ้ากรดอะมิโน 2 ตัว ไอ้กลมๆแต่ละอันคือกรดอะมิโนแต่ละตัว กรดอะมิโนแต่ละตัวจะมาเชื่อมติดกันด้วยพันธะเพปไทด์ ดังนั้น ถ้าเป็นโมเลกุลตรงนี้จะมีพันธะเพปไทด์ 1 ตำแหน่งถูกไหม ดังนั้นถ้ามีกรดอะมิโน 2 ตัวมาเชื่อมติดกันด้วยพันธะเพปไทด์ เราจะให้ชื่อมันว่าไดเพปไทด์ โอเคไหมเด็กๆเห็นไดไหม ไดตรงนี้ ไดตรงนี้ ไดตรงนี้ก็คือจำนวนกรดอะมิโน จำนวน กรดอะมิโน จำนวนกรดอะมิโน โอเคไหม มันมี 2 กรดอะมิโน 1 2 ก็เลยเรียกว่าไดเพปไทด์ โอเค ทีนี้ถ้าเป็นตรงนี้ เราดูคุณนะ ตอนนี้มีกรดอะมิโนกี่อันมาเชื่อมติดกันลูก 3 ตัว กรดอะมิโน 3 ตัว เชื่อมต่อกันด้วยพันธะเพปไทด์ 2 ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้ ตำแหน่งที่ 2 อยู่ตรงนี้ ทีนี้เวลาเรียกชื่อ เราจะเรียกว่าไตรเพปไทด์ ไตรมาจากไหน ไตรก็คือ 3 ไตรมาจากจำนวนของกรดอะมิโน 1 2 และ 3 โอเคไหม ถ้ามันเชื่อมกัน 4 ตัว เราก็เรียกว่าเตตะเพปไทด์ ถ้ามันเชื่อมต่อกัน มากๆ เราก็เรียกว่าโพลีเพปไทด์ แล้วก็นำไปสู่การเป็นโครงสร้างของโปรตีน โอเค สไลด์นี้ไม่มีอะไร ต่อไปลูก ต่อไปเราจะมาดูประเภทของกรดอะมิโนสำหรับกรดอะมิโนบนโลกนี้มีเยอะมากเนาะมีเยอะมีเยอะ โอเคทีนี้เราจะมาแบ่งประเภทของกรดอะมิโนซึ่งเป็นสารตั้งต้นสำคัญในการเกิดโปรตีนเนี่ยเขาจะมีการแบ่งกรดอะมิโนออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆลูกเอากลุ่มแรกก่อนก็คือกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายกับอีกหนึ่งกลุ่มคือกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นให้เด็กๆขีดเส้นใต้คำว่าจำเป็นและไม่จำเป็นทีนี้คุณครูขอบอกอย่างนี้ก่อนทั้งกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายและกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นต่อร่างกายกรดอะมิโนทั้งสองกลุ่มมีประโยชน์กับร่างกายเราทั้งคู่ มีประโยชน์ทั้งคู่แต่คำว่าจำเป็นและไม่จำเป็นคืออะไรกรดอะมิโนจำเป็น คือกรดอะมิโนที่ เราจำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหารทำไมเราถึงจำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหารเพราะว่าร่างกายเราสามารถสังเคราะห์กรดอะมิโนกลุ่มนี้ได้ไหมร่างกายเราสังเคราะห์ไม่ได้ไงลูกเราเลยจำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหาร เข้าใจคำว่าจำเป็นยังโอเคเนาะดังนั้นถ้าเป็นกรดอะมิโนอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกรดอะมิโนไม่จำเป็นคำว่าไม่จำเป็นก็คือ ไม่จำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหารนะเพราะว่าร่างกายเรามันทำไม ร่างกายเรามันสามารถสังเคราะห์ได้เองอยู่แล้ว โอเคไหมแต่ถามว่าหนูได้รับกรดอะมิโนไม่จำเป็นจากการกินอาหารเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็น ถึงมันมีอยู่แล้วรับมาอีกก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่ามันมีประโยชน์ มันไม่ได้ก่อให้เกิดโทษโอเคไหมดังนั้นสรุปอีกทีคำว่ากรดอะมิโนจำเป็นและไม่จำเป็นคำว่าจำเป็นคือจำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหารทำไมถึงจำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหารเพราะร่างกายเราสามารถสังเคราะห์ได้ไหม สังเคราะห์ไม่ได้ โอเคไหมส่วนกรดอะมิโนไม่จำเป็นคำว่าไม่จำเป็นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหาร เพราะว่าร่างกายเรามันทำไม ร่างกายเราสามารถสังเคราะห์ได้เองอยู่แล้วโอเคไหมอ่ะทีนี้ อันนี้เป็นความจำนะเด็กๆต้องจำกรดอะมิโน จำเป็นเด็กๆดูตรงนี้นะกรดอะมิโนจำเป็นจะมีประมาณ8ชนิด ก่อนสอบคุณครูอยากให้เด็กๆท่องจำเนาะ8ชนิดนี้มีอะไรบ้างนี่เด็กๆท่องไปเลยจ้ะ คุณครูไม่พูดให้ฟังอะเนาะ โอเคมี8ตัวนี้เผื่อออกข้อสอบโอเน็ตเนาะเป็นความจำเด็กๆต้องไปจำว่ากรดอะมิโนจำเป็นจำคร่าวๆมาว่ามันมีอะไรบ้างเวลีนไลซีนทีโอนีนลิวซีนไอโซลิวซีนอะไรแบบนี้เด็กๆท่องมาเนาะทีนี้สิ่งที่ครูอยากให้เน้นคือตรงนี้ลูกเขาบอกว่าเด็กๆเห็นที่ครูเน้นสีแดงไหมจ๊ะ เขาบอกว่าในเด็กจะมีกรดอะมิโนจำเป็นเพิ่มขึ้นมาอีก2ตัวหมายความว่า กรดอะมิโน 2 ตัวนี้ อาร์จินีนและฮิสติดีน ตอนที่เราเป็นเด็กร่างกายเราสังเคราะห์ได้ไหม ร่างกายเราสังเคราะห์ไม่ได้ ตอนเด็กนะ หมายถึงตอนเด็กนะ ตอนเด็กๆร่างกายเราสังเคราะห์อาร์จินีนและฮิสติดีนไม่ได้ ดังนั้นเลยจำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหาร ดังนั้น ถ้าเป็นในเด็กจะมีกรดอะมิโนจำเป็นเพิ่มเข้ามาอีก 2 ตัว เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัวกลายเป็น 10 ตัว แต่เมื่อเด็กโตขึ้นไปลูก เมื่อโตขึ้นเราสามารถสังเคราะห์อาร์จินีนและฮิสติดีนได้ โอเคไหมร่างกายสามารถสังเคราะห์อาร์จินีนและฮิสติดีนได้เมื่อโตขึ้น ดังนั้น 2 ตัวนี้จะกลายมาเป็นกรดอะมิโนไม่จำเป็นตอนที่เราโต โอเคไหม นี่เห็นไหมเด็ก โอเคเนาะ นึกออกไหมจ๊ะ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเด็กตรงนี้เด็กๆไปท่องจำเอานะ ถ้าให้ง่ายนะ เด็กๆก็ท่องจำกรดอะมิโนจำเป็น 8 ตัวนี้ให้ได้ ถ้ามันมีชื่อแปลกๆจาก 8 ตัวนี้ เด็กๆก็ให้มันเป็นกรดอะมิโนไม่จำเป็นไปเลย อันนี้คือเทคนิคของครูนะ ถ้าครูอยากจำนะ ครูจะจำแค่กรดอะมิโนจำเป็นพอ แล้วนอกเหนือจากนี้ให้เป็นกรดอะมิโนไม่จำเป็นเลย โอเคเนาะ ผ่าน ต่อไปมาดูบทบาทและหน้าที่ของโปรตีนต่อร่างกายกัน โอเค ทีนี้อย่างที่ครูบอกนะว่าโปรตีนจัดเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานเหมือนกัน แต่หน้าที่หลักใช่ให้พลังงานกับร่างกายเราไหมโปรตีน ไม่ใช่ หน้าที่หลักของโปรตีนคือตรงนี้ลูก โปรตีนมีส่วนช่วยสร้าง และซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย พูดง่ายๆคือโปรตีนเป็นส่วนของโครงสร้างกล้ามเนื้อ โอเคไหมทำให้ร่างกายเรามีความแข็งแรง โอเคนะ แต่ถามว่า โปรตีนให้พลังงานกับร่างกายเราไหม ก็ให้ โดยโปรตีน 1 กรัม ถ้าหนูกินโปรตีน 1 กรัมลูก โปรตีนจะให้พลังงานทั้งหมด 4 กิโลแคลอรี่ กิโลแคลอรี่นะ ห้ามทิ้งคำว่ากิโลนะ กิโลแคลอรี่ โอเค โอเคเนาะ แต่ทีนี้ โอเค ฟังครูนะ ที่ครูพูดสารอาหาร 3 กลุ่มที่ผ่านมาก็คือ ไขมัน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็โปรตีน ซึ่งทั้ง 3 กลุ่มเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานทั้งหมด ถูกไหม แต่ถามว่าสารอาหารที่จะถูกนำไปใช้ในการให้พลังงานกับร่างกาย กลุ่มแรกคืออะไรลูก ไขมัน คาร์โบไฮเดรต โปรตีน เด็กๆคิดว่าสารอาหารกลุ่มไหนถูกย่อยเพื่อให้พลังงานกับร่างกายเราเป็นอันดับหนึ่ง อะไร คาร์โบไฮเดรตถัดมาคือ ไขมัน แล้วลำดับสุดท้ายที่ร่างกายจะดึงไปใช้เพื่อให้พลังงานกับร่างกายก็คือโปรตีน เพราะว่าโปรตีนหน้าที่หลักของมันคือช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายหรือเป็นโครงสร้างของกล้ามเนื้อ โอเคไหม แต่ถ้าสภาวะที่เราอดอาหาร คือเราไม่ได้รับคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน ร่างกายจำเป็นต้องดึงเอาโปรตีนที่สะสมในกล้ามเนื้อเนี่ยไปย่อยเพื่อให้พลังงานกับร่างกาย ร่างกายเราก็จะซูบผอม โอเคไหม นึกออกเนาะ ทีนี้มาดูบทบาทและหน้าที่ของโปรตีนอันที่3ลูก เขาบอกว่าโปรตีนเป็นสารที่ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้ปกติ แล้วก็มีภูมิต้านทานโรค เพราะว่า เอนไซม์ต่างๆในร่างกายเรา รวมถึงฮอร์โมน แล้วก็สารภูมิคุ้มกัน สาร3กลุ่มนี้ล้วนแล้วเป็นโปรตีน โอเคไหม ถ้าเราไม่มีเอนไซม์ ไม่มีฮอร์โมน ไม่มีสารภูมิคุ้มกันในร่างกาย ร่างกายเราแย่แน่ๆ ถูกไหม ดังนั้นเราต้องขอบคุณโปรตีน โอเคไหม ถ้าขอบคุณให้มากกว่านั้น หนูก็ต้องขอบคุณกรดอะมิโน ต้องขอบคุณที่มีกรดอะมิโนขึ้นมาบนโลกนี้ แล้วก็ขอบคุณที่มันช่วยต่อๆกัน แล้วก็กลายเป็นโปรตีน แล้วก็ขอบคุณที่มันมี หน้าที่หลักๆในร่างกายเรา โอเคเนาะ อีกส่วนสำคัญลูกเขาบอกว่า โปรตีนเป็นส่วนประกอบของฮีโมโกลบิน โอเคไหม ถ้าไม่มีโปรตีนก็จะไม่มีฮีโมโกลบิน ถ้าไม่มีฮีโมโกลบิน ก็จะไม่มีการลำเลียงออกซิเจนในร่างกายเรา เราก็จะตาย ถูกไหม เด็กๆต้องขอบคุณโปรตีนอีกแล้ว ทีนี้มาดูอีกหนึ่งหัวข้อครูพูดไวไปไหม เด็กๆมาดูอีกหนึ่งหัวข้อลูก ก็คือการทดสอบโปรตีน ทีนี้การทดสอบโปรตีนลูก เราจะเรียกการทดสอบโปรตีนว่าการทดสอบไบยูเรต หรือภาษาอังกฤษ ไบยูเรต test ทีนี้เวลาทดสอบโปรตีนเด็กๆต้องมีสารละลายไบยูเรต ซึ่งสารละลายไบยูเรตมีสี ฟ้า ทำไมถึงมีสีฟ้า เพราะในองค์ประกอบของสารละลาย ไบยูเรตลูก มันจะมีองค์ประกอบของคอปเปอร์ซัลเฟตตรงนี้ กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งคอปเปอร์ซัลเฟตตรงนี้ลูก มันก็คือคอปเปอร์2บวก ซึ่งคอปเปอร์2บวกจะมีสีฟ้า ดังนั้นสารละลายไบยูเรตจึงมีสีฟ้า ทีนี้เวลาเด็กๆเอาไปทดสอบโปรตีน ผลการทดสอบก็คือถ้าสารตัวอย่างนั้นเป็นโปรตีนฟังคุณนะ สารละลายไบยูเรตที่เป็นสีฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสารละลายที่มีสีม่วง อมชมพูหรือสีน้ำเงิน โอเคนะ โอเคไหม สารไบยูเรตมีสีฟ้า ถ้าไปเจอกับสารตัวอย่างที่เป็นโปรตีน สีฟ้าจะเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงอมชมพูหรือสีน้ำเงิน โอเค จบ